อะอะอะสายคลีนเชิญทางนี้เลยค่ะ วันนี้ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาของเรา จะพามาทำขนมคลีนเมนูแยมกระเจี๊ยบค่ะ นี่เลยค่ะ เจ้าต้นกระเจี๊ยบที่ได้จากแปลงสาธิตบนโคกหนองนาของเรา เรานำดอกกระเจี๊ยบผลผลิตจากโคกหนองนา มาแปรรูปถนอมอาหาร ด้วยวิธีทำง่ายๆ เมนูแยมกระเจี๊ยบ อร่อย และก็เก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วแกะเมล็ดออกนะคะ จากนั้นค่ะ ตั้งหม้อมาต้มให้เดือดเลย ให้กระเจี๊ยบนิ่มๆ แล้วน้ำกระเจี๊ยบอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ นี่เลยเราเอามาเทลงในโถนะคะ แล้วก็ปั่นเบาๆค่ะ เพื่อให้มีเนื้อกระเจี๊ยบ มี texture ของกระเจี๊ยบอยู่ค่ะ จากนั้นมาตั้งหม้อเลยค่ะ เปิดไฟอ่อนๆ กวนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆอย่าหยุดกวนนะคะ เทคนิคค่ะ เพื่อไม่ให้แยมกระเจี๊ยบของเราไหม้ค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลและก็ตัดเกลือนิดหน่อยค่ะ ว้าว กวนให้เหนียวเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แยมกระเจี๊ยบแสนน่าทานของเรา อร่อยสุขภาพดีเก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ ขอตัวไปชิมแยมกระเจี๊ยบก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย